สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะทุกคนวันนี้วันเสาร์นะคะ เดี๋ยวจะออกไปซื้อของกันค่ะ แล้วก็จะไปหาที่จอดรถนะคะ จอดรถแล้วก็ทำอาหารกินกันข้างนอกบ้านสักนิดนึงค่ะทุกคน เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านอากาศก็ไม่บริสุทธิ์นะคะ โอ้ นู่นค่ะ อากาศไม่บริสุทธิ์มาดูคนนี้สิ ไหนดูสิคะคันตรงไหนบอกคุณผู้ชมสิคะ
ทุกตรง
เออคันทุกตรงเลยค่ะ แล้วสวัสดีด้วยยังไม่ได้เจอตั้งนาน
ดีค่ะ
อ๋อ ดูค่ะป๊าป๊าไปแล้ว อย่าลืมให้มาม่าซื้อน้ำด้วยนะคะ
ลืมตลอดค่ะ
นี่ค่ะทุกคนคอคือนี่จะคันไปหมดค่ะทุกคนเนี่ย
ได้เลยแต่นะจะคันค่ะ
เริ่มคันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าซื้อของเสร็จแล้วเราไปจอดกินที่ไหนกันดีนะคะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาซื้อของในนี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะซื้อเสร็จเราจะไปที่ไหนกันต่อค่ะ ก่อนอื่นต้องใส่หน้ากากก่อนนะคะทุกคน ผ้าปิดปาก ซื้อเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาของขึ้นรถก่อนค่ะ นี่ค่ะ ซื้อไม่เยอะนะคะ วันนี้ซื้อนิดหน่อยค่ะ หกสิบกว่ายูโรนะคะ เอาเคสเอานี้ขึ้น เอาขึ้นค่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวสามีมานะคะ ไปซื้อน้ำอยู่ โอ้ยไปซื้อขนมปังอยู่นะคะ เอาของขึ้นรถค่ะ น้องเอาไปแช่ตู้เย็นเลยก็ได้ค่ะ
มันไหนอะคะ
แช่ตู้เย็นค่ะ ขึ้นไป
ขึ้น
ค่ะ ขึ้นไป เสร็จแล้วค่ะ ไปกันค่ะทุกคน นู่นค่ะ เอาของกองไว้ข้างหลังก่อน เคสจับขนมไว้ด้วยลูก เอาผ้าออกได้แล้วปิดปากหนู คนมาเยอะนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ห้างจะปิดนะคะ เขาก็จะมากันเยอะค่ะ ซื้อของตุนไว้กินพรุ่งนี้นะคะ อ๋อ ถึงแล้วค่ะทุกคน น่าจะจอดตรงนี้ได้นะคะ นี่บรรยากาศจอดกินข้าวเช้าค่ะทุกคน ออกมาหาที่จอดเฉยๆ เอาพาเส้นนะดาเลย มันเป็นเขาอะ
Hier, ne?
ยะถึงแล้วค่ะ
Mal wenn wir aufpumpen.
เรามาดูนะคะว่าบรรยากาศที่เราจอดรถหาที่ทานอาหารเช้า อันแสนไกลนี่มันเป็นยังไง ว้าว โอ้ ดีมากเลยค่ะ มาดูดอกไม้ค่ะทุกคน มันจะเป็นแบบว่าเรียบๆเนินเขาอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ขึ้นไปเดินเล่นค่ะ เป็นภูเขาหินนะคะ นี่ค่ะ จอดกันตรงนี้ดีกว่าค่ะ หาที่กินข้าวกันค่ะ บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นติดแบบนี้ เอาของออกจากถุงก่อนค่ะ ซื้อมาแล้วยังไม่ได้เอาออกนะคะ เดี๋ยวมีผลมงผลไม้ของกินนะคะ
ชิมก่อนค่ะหมาม่า
อ๋อ
ชิมวันนี้ก่อน
อ๋อลูก อ๋อ
Das ist Brötchen mit Schuss. Not good food, ne?
Deine Mutter.
Meine Mutter wird schimpfen, wenn sie das sieht, ja?
Warum?
Weil das kein gutes Essen ist. Das macht dick.
ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนกันค่ะ
Ja. หนูขึ้นมาหลายรอบนะ Ich war schon mal auf und wieder runter,
Wow.
weil ich habe Angst
อ๋อ พูดเยอะมากค่ะ
und ich weiß nicht, wie das heißt.
อ๋อ
Ja, das ist mal
พูดแป๊บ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 
Biene.
ขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ว่ามีอะไรค่ะทุกคน ไปค่ะ แต่การเดินขึ้นนี่ สามีเปิ้ลต้องระวังนะคะ เพราะว่าหายใจไม่ทัน
Fast runtergefallen.
เหนื่อย ต้องค่อยๆเดิน เมื่อก่อนนี่ปั๊บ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  ตอนนี้ต้องค่อยๆนะคะ เพราะว่าเสร็จแล้วจะหอบ แค่พูดแล้วก็หอบแล้ว โอ้ดูบรรยากาศดีค่ะ ไปแล้วค่ะ สามีเปิ้ลเดินขึ้นไป ปล่อยให้เดินขึ้นไปก่อน ทิ้งตัวขึ้นไปก่อนเลย เดินช้า โอ้ โอ้ โอ้สะดุดค่ะ โอ้ เสียว
Baum.
Was?
Geh ich hoch. Oh mein Gott! มามาดูสิ
โอ้ นั่นค่ะเมืองอยู่ข้างล่างค่ะ โอ้ยวิวดีมากเลยเนาะลูกเนาะ
เห็นด้านทุกหลัง หนูไป
อันนี้เอาพาเส้น
ข้างหน้าไม่ได้ค่ะ
ระวังนะลูก โอ้โห
กลัวความสูงที่สุดเลย
ดูคลานเอาค่ะคนนี้ ระวังลื่นลูก
ก็หนูกลัว
ไม่ต้องลงไป อยู่ตรงนี้ก็พอค่ะ นี่ก็เห็นแล้วค่ะ
Oh mein Gott.
Guck mal, da oben.
Aha. Fliege. Über die Sonne.
ยังร้องเพลงได้นะ หายใจฮึกๆอยู่ ข้างในก็จะคือเป็นป่านะคะ แล้วก็หินแค่นี้แหละ
Viele Bäume.
วี
Sehen.
วีบิเท
Viele Bäume.
ต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ ดูเขาก็จะมาอยู่ตามหินอย่างเงี้ย เคสระวังหล่นนะลูก อู้ไม่ไปอย่างนั้น โอ้ my god มาเลย ถอยออกมา เร็วๆ นั่งตรงนั้นแหละ ถอยออกมาทางนี้ค่ะ โอ้โอ้โอ้ เยียบมากเลย เสียวแทน
เดี๋ยว
ไปทางนี้ดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่า เลาะค่ะเลาะข้างหลัง
อันนี้ก็น่ากลัวไปอีกแบบ
ดอกต้นนี้นี่มันสวยจริง
มาม่ามันมีแก้ว
หนูก็ลองวางนะลูก
แก้วมา
อู้ดูเขียวมากเลยค่ะทุกคนหญ้านู้นแฟนเปิ้ลกับเคสไปแล้วค่ะ วิ่งในดงลาเวนเดอร์ <laughs> อุ้ยสวยมากเลยค่ะมันกำลังผลิเนาะดอกไม้กำลังผลิ ผลิดอกออกใบนะคะนี่เราจะมาเก็บขากลับจะมาเก็บดอกอันนี้ค่ะไปกิน อุ้ยดูดงนี้ค่ะสวยมากเลย ป้าไปไหนแล้วลูก โอ้ ลองเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ อือ
Erde.
ได้เด้ Because มาอีกที่หนึ่งแล้วค่ะวันนี้มาต่อนะคะทุกคน
ที่เราเคยมาหรือเปล่าแต่หนูไม่เคยค่ะ
อันนี้ Dein Vater
Hm?
Was hast du gesagt ne für hier?
My father's friend, ne, he buys this house, ne?
อ๋อ
His water, ne?
อืม
Make uh, engine
อ๋อ
Strom, ne?
อ๋อ
And but he he won't sell after I don't know one year or two years.
อืม อืม
And my my dad won't buy,
อืม อ๋อตอนแรกพ่อสามีจะซื้อตรงนี้นะคะเนี่ย ซื้อจากเพื่อน
but he not buy, ne?
เขาอืมแต่ว่าไม่ได้ซื้อนะคะน่าเสียดายเนาะ
มาม่า
โอ้อะไร
He too scary, honey.
มาม่า อยาก
Warum scary
Mm, I don't know.
สวยมากเลยเนาะ
I think problem with my
พ่อไม่ไม่ซื้อตัดสินใจไม่ซื้อนะคะของเพื่อนนะคะเนี่ยของเพื่อนพ่อค่ะ สวยมากข้างในก็สวยค่ะเป็นไม้แบบทำดีมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะคะนั่นก็จะเป็นบ้านนะคะที่กว้างมากเลยทุกคนแล้วก็ติด ลำธารอ่ะ ดูโอ้ย
สวยอ่ะ
สวยไหมลูก
อยากเข้าไปอ่ะ
ไม่เข้าค่ะนี่เป็นแม่น้ำสายเล็กๆนะคะ
ค่ะ เอาไว้กินน้ำ
ลำธารเล็กๆดู โอ้โหหน้าโอป้าจะซื้อเนาะโอป้าไม่ยอมซื้อ
ทำไมอ่ะ
โอป้ากลัวอะไรสักอย่างหนึ่งพ่อบอก
กลัวอะไรสักอย่าง
กลัวซื้อมาแล้วเอามาทำประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วมันก็อยู่ไกล เมืองเรานิดหน่อย ดูสิ ลำธารนี้น่าจะว่ายนะเวลาหน้าร้อน
ใช่ อยากว่ายมากเลยค่ะ
โอ้ หมู โอ้ no ว้าว
Oh,
หมูน้อยเห็นไหมคะทุกคน
my brother?
โอ้ ฮัล โหล
Our movie brother.
หมูแกะ โอ้เห็นไหมน่าอยู่มากเลยอ่ะดู ตรงนี้ ก็เป็นน้ำนะคะทุกคนสลักกี้เห็นสัตว์ไม่ได้คนเนี้ย
Hello, Sluggy. Ja, was ist denn los, Sluggy?
<laughs> มาแล้วค่ะ
Ja, was, ja, was? Na komm.
<laughs> เออ
<laughs>
ก็
Ist das
มาแล้วค่ะมาแล้ว
Das ist ein Schwein.
<laughs> อ๋อ
<laughs> Oh, der will baden gehen, jawohl.
ปา
ลงน้ำ
Ah, nein, der das.
ดื่มน้ำค่ะ
เขาไม่อยู่ในโคลนเหรอคะ
โอ้หางนี่กิ้ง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 
หมู ทำไมทำไมหมูไม่อยู่ในโคลนนะคะ
เขาไม่ชอบลูกบางตัวก็ชอบบางตัวก็ไม่ชอบ
อ๋อ
โอ้
แล้วเขาอาบน้ำตรงไหนเหรอคะแม่น้ำเหรอเนี่ย
แบบพื้นที่แบบดีมากเลยเนาะ เขาอาบบ้างไม่อาบบ้างเพราะมันหนาวลูก
โอ๊ย ตลดทำไมเนียนมากอันนี้คือ
นอกจากเบาๆเบาๆนอกจากมีหมูดำแล้วก็ยังมีแมวดำนะทุกคนเห็นไหมที่นี่มีแต่ของดำเนาะ
นี่ อันนี้แมวผีค่ะ
ไม่ใช่ลูก
ไม่เหมือนแมวผีเพราะ
น่ารักนะ ทุกคนตัวอะไรก็ไม่รู้แฟนเบิ้ลเนี่ยก็โวยขนอยเลย
ครับ
โอ
แกะค่ะ
้
แกะ
แกะแล้วลูกทำไมแกะมันเป็นอย่างเงี้ย หน้าดำปิดปีเลย
ไม่รู้ Ist das scharf?
โวยขนอยเลย
<laughs>
ไม่น้อยเลย
Super.
โวยขนอยเลย โอ้หน้าดำนะคะ โอ้ my god เสร็จแล้วก็ออกมาเดินเล่นต่อค่ะทุกคนเดินจากนั้นปุ๊บก็จะมีทางเดินเล่นนะอู้แบบดีมากเลยบ้านหลังนี้ เนี่ยเป็นทางที่คนมาเดินเล่นนะคะในป่าในเขาเนี่ย บรรยากาศน่าหาผักมากเลย หายใจไม่ทัน หายใจไม่ออก เฮียบอกว่าป๊านั่งพักตรงนี้ได้นะ โอ้ดาลิง หนูด้วย โอ้ นู่นบนนู้นมีบ้านหลังนึงนะคะเขาก็อยู่บนนั้นแล้วตรงนั้นเป็นโบสถ์ โบสถ์ค่ะโบสถ์
บทใหญ่อะไรขนาดนี้
นี่เป็นทางที่เราเดินมานะคะ แล้วก็จะเดินไปหรือไม่ก็เดินกลับค่ะ คนนี้ก็เอาขนมมากินค่ะ เอาคนที่หายใจไม่ทัน หาน้ำล้างมือก่อนค่ะ เย็นไหมคะ
เย็นมากเลยค่ะ
โอ้โอ้น้ำใสไหลเย็นนะคะ
อยากว่ายน้ำมากเลยค่ะ
โอ้ยขึ้นมาเถอะค่ะ มาค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้เมืองนี้
สวยจริงๆเลย
หินข้างบนเป็นอ่อมโรงแรมนะคะ
โอ้ยอยาก
เพนซิโอน
เสียวอะไรไม่
เรเฮ
เสียวไม่เลย
ไหนหนูอ่านว่าอะไรคะ
โฮเทล
Hotel เออมันจะเกรดต่ำกว่า hotel นิดหน่อย Gesundheit เร็วเร็วเร็ว
นั่นค่ะ ฮัลโหล ช่วยด้วย
Schnell schnell Parkplatz ที่จอดรถค่ะ จับมือคนแก่หน่อยสิ ขอจับมือหน่อย
และทาน
<laughs> มีแฟนแก่ แม่จะว่ายังไง
อ๋ออยาก อยากปีนจังเลยอะ หา
ว้าวว้าว อยากปีน
ใช่
เอาเลยลูกปีนขึ้นไปก่อนเลย
มี มามี safety belt ไหมคะ
<laughs> ไม่มีค่ะ
Gar nicht.
โอ้ย
Eine?
แค่เลย
Eine, eine Kletter.
อันนี้ Gleiche wie อ๋อ Schweiz นะ อ๋อ แบบว่าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะที่มันจะมี ลำธารเล็กๆกลางเมืองที่เราไปเนาะมันจะไหลผ่านกลางเมืองแบบเนี้ยน่ารักมากเลย
Auch wenn sie klettern.
นู่นตรงนู้นเขาก็ปีนหน้าผากันนะคะ มันชอบแบบเนี้ย ชอบแบบเนี้ย <laughs> อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อีกจังเลยค่ะแฟนคลับค่ะใครที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
Ich gehe mal zum
เชิญเปิ้ลไปด้วยนะคะ
Kletterfeld, so ein Kletter, Kletter, Klettergarten.
Ja, wir waren schon mal mit
ชอบที่สุดก็สวิตนี่แหละค่ะ
irgendwo.
Hm? Ah ja, das war in Rum
น่ารักเนาะเหมือนเหมือนเล็กๆแต่ก็น่ารักเหมือนกันค่ะ ที่นี่
Rumänien, nicht in Rumänien, in Tschechien.
จะคุยอะไรกันสองคนนี้
Ich mal klettern.
Tschechien, das war ja, war ja im Urlaub.
Wann gehen wir?
Wenn ich wieder fit bin, Maus.
Hm.
<laughs> ชวนป๊าป๊าเที่ยวป๊าป๊าว่าขอให้ป๊าป๊าแข็งแรงก่อนลูก ถ้าไม่แข็งแรงก็ไปไม่ได้โอ้ภูเขาค่ะ อุ้ยสวยเนาะเหมือนหินขอดขอดจุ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 ด นู่นค่ะคนปีนเขาอยู่ตรงนู้น เดินกลับแล้วนะคะเคสยังไม่อยากกลับเลยค่ะ เดินกลับมาก็มาพักอีกนะคะหนึ่งรอบ
ส่วนหนูก็ทำออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ
<laughs> พักอีกหนึ่งรอบ เดินไปก็พักเดินกลับก็พัก ป้าเหนื่อยแล้วลูกเหรอ
ส่วน
Wie weit
หายใจ
หนูก็ออกกำลังกาย
sind wir jetzt gelaufen?
อ่า อ่ะ
Ha, wie weit sind wir jetzt gelaufen? Insgesamt ein Kilometer oder was?
<laughs>
Ach Gott, ich hab ja, ich denke, ich Marathon bin ich gelaufen.
โอ้
เฮีย เฮีย
เหนื่อย มากนะคะ
Ah, ja, ja, ja.
เฮีย เฮีย
โอ้
Hm.
ย มาจอดนอนกลางวันค่ะทุกคนบ่ายสามแล้วค่ะ หา
I can sleep everywhere.
อ๋อ ดีไหมคะคุณ
ดีมากเลยค่ะ
อ๋อง่วงนอนค่ะมาหาที่นอนให้น้องนะคะริมแม่น้ำสักนิดหนึ่ง ต้มก๋วยจับยวนกินค่ะทุกคนอากาศ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นๆนิดนึงค่ะนี่ก๋วยจับยวน <laughs> กับกาแฟแก้วหนึ่งค่ะ สามีเบิ้ลขึ้นไปนอนกลางวันแล้วนะคะ เหนื่อย เดินเยอะ
แต่ทุกตัวออกไปแล้ว
พักผ่อนละ โอ้ยน่ากินค่ะทุกคน อันนี้ซื้อแบบสำเร็จมาจากจากที่เขาขายนะคะ แล้วเอามาต้มเองเนี่ย มีเครื่องปรุงมีอะไรให้ค่ะ
ง่ายเลย
กินกันเลยดีกว่าค่ะ
เผ็ดหรือเปล่าคะ
ไม่เผ็ดค่ะ ก่อนป๊าไม่อยากกลับบ้าน โอ้ย
So ich love.
โอ้ โอ
Moi Buzele, ne?
้ กอดอะไรขนาดนั้
Ja, ja.
นน้องจะหักอันนี้ไปตกปลาค่ะทุกคน แต่เขาห้ามตกเนาะ ตกเล่นๆเนาะลุงเนาะอ่ะได้ไหม โอ้ยหักก็เลือกต้นหน่อย เอาต้นที่ไม่มีอ่ะ
แต่หนูอยากตัดข้างล่างสุดเลยอ่ะ
เอา
ไม่อันนี้มันไม่ค่อยยาว
อันนี้ก็ยาวพอแล้ว ไปหนุ่มป๊าไปแล้ว วันนี้สีทองสวยสวย โอ้บรรยากาศค่ะ โอ้รถเราจอดตรงนู้น วันนี้เจอแต่บรรยากาศดีๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน มาค่ะลูก ขอลาคลิปนี้ไปด้วยบรรยากาศนี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ค่ะ สาวน้อย บ๊ายบายค่ะ